ดูวัวที่
ก็จะเป็นตัวผู้เป็นพ่องัวทับได้แล้วนะครับ อันนี้มันสองปีหกเดือนแล้วเนี่ยเดือนสาม
ครับ
ที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นงัวทดสอบเนี่ยของศูนย์ลำพญากลางทีนี้ผมไปเอามาในนามของฟาร์มเครือข่าย
ครับ
ครับที่ว่าตอนแรกอะผมไปเอาไอ้ตัวแดงมาว่าจะเอามาทับงัวที่ว่ามันผสมไม่ติดปรากฏว่าเอาตัวนั้นมามันทับไม่ได้
ครับ
ก็เลยไปสั่งเขาอีกตัวก็เลยเนี่ยมาซ้อนกัน
อ๋อ
นะครับ ตัวผู้ใหญ่ๆอย่างเงี้ย คือว่าผมจะต้องขายออกตัวหนึ่ง
ที่ทับไม่ได้ตอนนั้นอายุมันยังไม่ได้
ครับตอนนี้มันได้แล้วมันก็ได้เท่ากับไอ้ดีมามันทับเลยไอ้นู่นยังทับไม่ได้ตอนนี้มันก็ได้เหมือนกันแล้วทีเนี้ยครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าผมจะขายออกเนี่ยครับ คือตัวหนึ่งเลือกเอา ผมก็จะไว้ตัวหนึ่งเอาไว้เก็บ
ตัวแดงตัวขาวก็ได้
ครับก็แล้วแต่เลือกเอา
ครับ
ครับ อันนี้ตู้ครับ
ตัวนี้อายุกี่ปีครับอาจารย์
อันนี้มันจะสองปีหกเดือนมันเกิดเดือนมีนาหกสี่มีนาหกสี่
มีนาหกสี่มีนาหกห้า
ก็มีนาหกห้ามีนาหกหกมีนาก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาพอดีครับสองปี
สองปีกว่า สองปี
หกเดือนก็สามสิบเดือนสองปีครึ่ง
ครับ สองปีครึ่งนะครับ
ครับ ไอ้บัตรไอ้ปีเกิดแบบไอ้แบรนด์เขาจะอยู่ข้างหลังมันเป็นแบรนด์ของลำพญากลางนะครับมันเป็นงัว
ครับเป็นวัวลำพญากลางเลยนะครับ
ครับสองปีครึ่งกำลังคับเลยครับ
แอลพี นะครับ
เดี๋ยวเข้าเข้ามาทางนี้ไหมก่อน
ลักษณะดีครับ ได้ได้ครับ ดุไหมครับอาจารย์
ไหน
ดุไหมครับ
มันถ้ามันผิดกินมันก็เหมือนงัวทั่วไปนะครับมันก็เนี่ยถ้าเราพอคุ้นกันแล้วก็แล้ว
อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับเห็นอยู่ครับนี่นะครับ
ครับมันก็ประมาณนั้น
อาจารย์เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวละแปดหมื่นครับเลือกเอาตัวนึง
ตัวละแปดหมื่น
ครับ
ใช้งานได้เลยนะครับ
ครับทับได้เลยครับ
ตัวนี้ไม่โบ๊ทแต่ว่า
ครับ
แข้งขามีดำอยู่นะครับขอบตาดำ
ครับ แม่แต่มันชอบหนังมันย่นผมเรียกมันย่นเลยย่น
หนัง หนังย่นหนังหนาลึกดีนะครับพี่น้อง ก็แปดหมื่นก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ
ครับทับได้เลยครับ
ทับได้สามปี เปลี่ยนพ่อขายออกก็อาจจะต่ำลงมานิดนึง
ก็ถ้าเกิดไปทำพ่อเนี่ยผมว่าถ้ามันมันโชว์ลูกมันมันก็ยังเดินต่อได้แต่ถ้าไปขายเนื้อมันก็จะอยู่สี่หมื่นห้าหมื่นก็คงจะได้มันก็ห้าหมื่น
แต่ก็ได้ลูกวัว ครับ แต่เราก็ขายต่อไปทำพ่อได้
ถ้าสามปีมันก็ต้องใหญ่กว่านี้อีกเนาะถ้าพูดพูดถึงเป็นเนื้อเป็นอะไรนี่ก็มันก็จะใหญ่ห้าหมื่น
ครับ แต่เราก็ขายต่อไปทำพ่อได้นะครับแต่ราคามันก็อาจจะลดหย่อนลงมา
ครับ
แต่เราก็จะได้
ได้ใช้ไปแล้ว
ลูกวัวนะครับ ก็ถือว่าคุ้มสำหรับคนที่มีฝูงนะครับ
ครับครับถ้ามีสักประมาณห้าสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยโหผมว่าเกินคุ้มแล้วครับ
โอ้คุ้มนะครับเกินคุ้มนะครับ
ขนาดยี่สิบตัวนี่ก็คุ้มครับสามปีแล้วใช้
แค่สิบ สิบห้าตัวก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าจะไปผสมเทียมเนี่ยคุณเสียเวลานะครับ ไม่ได้ลูกวัว
มันก็แล้วแต่ความสะดวกครับมันไม่ใช่เสียเวลาหรอกทีนี้มันคนที่จะผสมมันหายากเรื่องของเรื่องอะครับบางทีเขา
ครับ ใช่ครับ
เขาก็จะไม่
ต้อง ต้อง ถ้าทำเองจริงๆอ่ะก็น่าทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนี่นะพี่น้อง แบรนด์อยู่ฝั่งนี้นะครับ
เข้าเข้าไป
สูงใหญ่ล่ำดีนะครับ
ผมใส่ร้อยหกสิบขึ้นนะแผงเหล็กมาร้อยห้าสิบนะบ่าวม็อบนะแผงเหล็กเนี่ย มันจะร้อยห้าสิบเห็นไหมที่ที่
อ๋อ นี่นะครับ มันเลยแผงเหล็กมาแล้วนะครับ
ครับครับ บวกลบมาหกสิบร้อยหกสิบ
ร้อยห้าสิบขึ้นแน่นอนละนะครับ พี่น้อง ใหญ่นะครับ วัวแข็งแรงนะครับ กำลังสมบูรณ์กำลังทับเลยนะครับ รุ่นรุ่น
สองปีก็สามสิบเดือนพอดีสองปีหกเดือนก็
ครับ
เออเนี่ยจะเห็นแบรนด์ชัดเลยนะ
ครับ สำหรับคนที่มีฝูงก็ถือว่า คุ้มนะครับ ได้พัฒนาวัวด้วยนะครับ
เนี่ยมันมันร้อยห้าสิบใช่ไหมครับถ้าเขาเขาวัดสูงวัวนี่เขาวัดตรงนี้หรือวัดกลางหลังถ้าท้ายมันก็ต้องหกสิบขึ้นเขาวัดกลางหลังไหมหรือยังไงผมก็
ครับ ท้ายนะครับ วัดท้ายครับ วัดท้ายครับ
อ๋อวัดตรงท้ายเนี่ยเนี่ยมันร้อยห้าสิบแผงเหล็กเนี่ย
ครับ
มันจะสูงเกิน
ร้อยห้าสิบบวกแน่นอนละนะครับ
หกสิบ
ร้อย
หกสิบบวกลบ
สุ ครับ
ก็ประมาณ
สูงใหญ่
แต่ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะผมก็ชอบนะ ตอนผมไปเลือกมันผม
ชอบ
ผมก็ชอบนะผมเลือกมันมา
ก็มีสองตัวนะครับ ค่อยมาดูนะครับ มาเลือกมาดูเอานะครับ
ครับ ครับครับ อยู่อยู่มีอะไรเหรอ
หนาลึกดีนะครับเนี่ย
อ๋อมาได้มาได้อยู่อยู่
ใครสาวสายเทาสายเนื้อนะครับเอาไปปั้น
เออ ก็ไม่ไปไหนแล้วก็ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่แหละเฮ้ยโทรเฮ้ยอยู่ไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็บางทีออกไปหา
ทำพ่อนะครับ
ครับครับ ครับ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 
แปดหมื่นนะครับพี่น้องเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวแดงถ้าคนไหนชอบสีแดงก็ตัวนี้
ครับ เดี๋ยวเอา ชุดเด็กก่อนไหมครับ
ครับอ่ะมันมันเอาอย่างนี้บอกมามันมีตัวผู้ตัวนั้นตัวดึงตัวผู้
ตัวผู้เทาไม่โบ๊ทเนี่ยนะครับ
ครับไอตัวขาว
ตัวขาวครับ
ครับ โค้งสุด
อ๋อโค้งสุด
ตำหนิ ครับเอาสี่หมื่นครับตัวนี้
ครับ สี่หมื่นนะครับโค้งสุดไม่ไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครับ ก็มีนะครับมันจะว่าไม่ถ่ายมันก็ถ่ายแต่มันก็ไม่
มีไหมครับอาจารย์ น้อย
เป๊ะมันก็มีบ้างเลยมันมันหลุดหลุดมาอย่างไงก็พ่อแม่มันก็ไม่เป็นมันก็เป็นมันก็
นี่นะครับ แต่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ
ลูกไอ้
ราคา
เอส เอ็ม แปดศูนย์หก
เอสเอ็ม
เออเนี่ยเนี่ยครับนี่นี่พอดีเลยนี่ไอ้ซามูไรเห็นไหมไหม
อ๋อนี่นี่นี่ครับ
เห็นนิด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 นั่น
สุดนะครับ นิดนึง
ก็ไอ้ไอ้พวกนั้นที่สุดจุดที่คืนมาจำเข้าไปเขาก็มาเอาไปก็สี่หมื่นไอ้ตัวแดงไอ้ตัวที่ว่าลูกที่ว่า
ซิกบน อ๋อครับ
ตัวแรกเขาจะเอาตัวเนี้ยนึกไงลูกรถจ่อแล้วเปลี่ยนใจก็งั้นเอาก็แล้วแต่เลือกเอาราคาเดียวกัน
สุดท้ายก็เลือกสี แต่ตัวนี้ใหญ่แน่นะครับ
ออกกระดูกโครงสร้างใหญ่
กระดูกโครงสร้างใหญ่
เนี่ยมันมันก็สุดเห็นเห็นนั่น
ครับ โครงสุดนะครับ สี่หมื่นนะครับ
ครับครับ
ใครรับได้ก็
เอาไปครับ
เอาไปนะครับพี่น้อง ใครที่คิดว่าเป็นตำหนิหรือว่าอะไรก็
ก็ไม่เป็นไรก็ดูเอาตัวที่มันสมบูรณ์
ไม่เป็นไรนะครับ ก็บอกกันตามตรงนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ราคาเนื้อนะครับพี่น้อง
ก็ก็ยังไม่ถึงหรอกเนื้อตอนนี้ก็มันต้องต้องก็เปรียวๆเหมือนกันนะสี่หมื่นมันก็ต้องเป็นเปรียวเลยเดี๋ยวนี้
ครับ ก็ถือว่าได้ได้เลือดร้อยนะครับ
แม่แต่เสียดายเนาะมันแม่ผมก็ชอบนะแต่มันติมันมีตำหนินี่แหละ
ก็อย่างว่าแหละ
กระดูกโครงสร้างถึงมันไม่โบดอะไรเราก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เราก็ชอบได้กระดูกโครงสร้าง
แต่โครงสร้างมันดีนะครับ แต่ก็แบบนี้แหละครับ กว่าจะได้แต่ละตัวก็ไม่ใช่ง่าย
เออนั่นนะครับนี่ไก่แม่ที่ปากนั่นมั่งอะไรมั่ง เป็นตำหนิ
โดยเฉพาะผมมานี่ก็สามสี่ตัวแล้วนะครับอาจารย์
เออ ก็ไม่ต้องอะไรเรามานึกดูนะไอ้งัวดีๆยังไปหางกุ้นไปอีกเอาขยับหางเอามันเนี่ยกว่าผมก็เคยคุยกับลูกค้านะครับว่าเขาก็ต้องการโบ๊ทขีบดำไข่ดำบอกนั่นแน่ผมเองเนี่ยผมก็ยังอยากได้อย่างนั้นนะเออแต่มันไม่ได้
เราก็อยากได้ <laughs> เราไม่อยากได้มีมีตำหนิหรอกนะครับ
ครับเออผลิตออกมาผมก็มองอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ผมถึงบอกว่าเลี้ยงงัวเป็นศาสตร์และศิลป์ไง
ครับ
ช่างหล่อช่างอะไรเขาไปแต่งไปทำได้นะเราเสียบไปปั๊บเราทำอะไรไม่ได้เราวาดรูป
ลุ้นอย่างเดียว ครับ
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นพอออกมามันจะเป็นอย่างเราวาดไหมก็ว่ากันไปแล้วทีเนี้ยเราแต่งเติมอะไรไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ นี่นะครับพี่น้องก็
แต่แหมกระดูกโครงสร้างผมก็ชอบแหละ
ถือว่ามาดีนะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่เลย
กติตรงโค้งสุด
โค้งสุดนะครับ ใครรับได้ก็ เอาไปนะครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาดู
แต่ทีนี้ตัวเมียสองตัว
ตัวเมียเอาตัวขาวก่อนก็ได้ครับอาจารย์ครับ
ครับ อันนี้สิบสามเดือนแล้วครับ ตัวขาวมันเบอร์สี่เอ้ยแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบแปดเออเนี่ยพอดีเลยมันนั่นนะครับ
แปดเจ็ด ครับ
สิบห้าหมื่นครับ
ตัวละสิบห้าหมื่นนะครับ
ครับครับ เท่ากันเลยนะครับมันมันก่อนมันตั้งราคาไว้ก็
โอ้ยตัวนี้เมื่อก่อน
มันสิบเจ็ดหมื่นนะ
ครับ
ก็มันก็มีมีคนมีดูเขาก็จะติเรื่องราคาอะไรประมาณนี้ก็ก็แล้วแต่ครับมันก็
ก็ ช่วงวัวมันลงด้วยนะครับ
ครับ ก็ดูแต่ตามสภาพเนี่ยผมว่าโอ้โหธรรมดาเมื่อก่อนอย่างที่ผมบอกงัวไม่เคยเหลือใหญ่อย่างนี้หรอก
แล้ว
ก็จะไป
เมื่อก่อนสิบห้าหมื่น สิบเจ็ดหมื่นนี่ได้วัวหย่านมด้วยนะครับ
ครับโอ้โหนั่นทีแล้วนี่มันนี่มันสิบสิบสามแล้วนะเนี่ย
ไก่ผสมแล้ว ครับ
กันยาเออตัวนั้นเกิดกันยาเนี่ยสิงหากันยาแปดกันยาผมจำได้ตัวขาวอะ แล้วตัวนี้มันก็จะอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดกันยาก็ตีซะว่าสิบสองเดือน
ก็ถือว่า ใครซื้อช่วงนี้ก็ถือว่าได้ราคา
ครับ แล้วยังมีโอกาสเลือกครับ
ดีหน่อย ครับ
เนี่ยอย่างของผมยังมีเลือกสองตัวไอ้ฟาร์มอื่นๆอีกแล้วก็ท่านก็เลือกเอาเถอะครับอันไหนที่จะเหมาะสม
ครับ
ท่านก็ลองเลือกดู
ตัวละสิบห้าหมื่นนะครับ
ครับ
ได้วัวที่ มัดกล้ามเนื้อชัดเจนแล้วนะครับ
ครับครับมันก็ปีหนึ่งมันก็เดี๋ยวพอสักสิบสี่สิบห้าสิบหกมันก็จะเป็นสาวไหมทีนี้มันก็จะโชว์มันละธรรมชาติเขา
ความสวยออกแล้ว ครับ ก็ไปเลี้ยงอีกสักห้าเดือนหกเดือนก็น่าจะผสมแล้วนะครับ
ครับ ก็ผมว่าสิบหกเดือนน่าจะเป็นสัตว์ส่วนมากที่อย่างวัวสาวผมที่ว่ารอบที่แล้วที่ตกค้างสองตัวที่ว่ามัดจำกันนั่นผมก็ผสมผ่านไปแล้วนะ
ครับครับ ผ่านรอบไปแล้ว
ครับผ่านคงติดแล้วล่ะ
น่าจะติดแล้วนะครับ
สองสามอีกตัวหนึ่งสองหลอด
ครับ
ไอวีแปดอะไรละของ วีแปดสองเจ็ดสี่หรือไงในที่ของ วาย แซด เขาเข้ามาไอ้ตัวดำๆ
ครับ
แยกเพศ
ไปนี่นะครับ
ใส่วีแปดทั้งคู่
ตัวนี้ก็จะเป็นแดงโบ๊ทนะครับ ก็จะมีลายหน่อย
มันก็มีขีบมีนะอันนี้ลูกไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดเจมบอลทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ทีเค
ไอ้นี่ก็ไอ้ เอส เอ็ม ไอ้ซามูไรเหมือนกันนะพ่อเดียวกันนะ
อ๋อ ไอตัวนี้พ่อเดียวกันนะครับ ตัวขาว สโมไลนะครับ
เอสเอ็ม แปดศูนย์หกซามูไร เอสเอ็ม
เอสเอ็มสองศูนย์หก
แปดแปดศูนย์ แปดศูนย์หกครับ
แปดศูนย์หก นะครับ อู้วัวสวยนะครับ ใครที่ หาเลือดร้อยนะครับ ก็ถือว่า ได้เลือกนะครับ แล้วก็ได้วัวที่อายุหนึ่งปีนะครับ พี่น้อง ไปเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนก็ได้ผสมนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะครับ
มันไอ้นี่มันตุลาเออสองปีแล้วเนี่ยตุลาอย่างกันยาตุลาตุลาก็สองปี
ตัวนี้อ๋ออายุน้อยกว่าตัวนู้น
มันเดือนสิบ ครับครับมันน้อยกว่าตัวที่เอามามันมามันจำไม่ได้แต่มันก็ขีบโบสดีนะ
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น
แต่มันก็เป็นปานถ้าคนจะติปานก็
ครับเป็นปาน ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าได้โบ๊ทนะครับ ตัวนี้นะครับ
ไข่ดำขาดำหูดำแต่ต้นหนอกมันดีตัวนี้ผมก็ชอบหนอกดี
แข้งขาดำนะครับ ไข่ดำ ปลายลึงดำนะครับ
เวลาไปเลือกเราไม่รู้จะเลือกตัวไหนเลยมันงัวเขาคัดเนาะมันเปี้ยเลย
ครับ ราคาเท่ากันครับอาจารย์
เท่ากันครับแปดหมื่นเลือกเอาตัวหนึ่ง
แปดหมื่นเลือกเอาเลยนะครับ
ครับตัวหนึ่งมันมีสองตัวนะครับไอ้ไอ้ไอ้ย่นไอ้ตัวเทาตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ตัวนี้
ครับ
ตัวหนึ่งก็ผมก็จะเอาไว้เก็บตัวตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะต้องเอางัวผมนี่แหละเอาไว้ แต่ว่าผมก็จะต้องคัดอีกแล้วก็ถึงจะขายตัวนี้ออก
นี่นะครับ ก็ใครสนใจไปคุมฝูงนะครับพี่น้อง ราคา แปดหมื่น บาทนะครับ พร้อมผสมนะครับ
ดูแดงไหม
นี่นะครับ
ก็สองปียี่สิบสี่เดือนก็คงผสมได้แล้วครับแต่ผมก็ยังไม่เคยเอางัวมา ใส่เนี่ยผมว่าจะเอาไว้ตัวนู้นนะทับก่อนผมเห็นหนังมันย่นย่น
ครับ
ไอ้ที่ว่างัวมีปัญหาอยู่สองแม่ตอนนี้ผมมาผสมไม่ผ่านเนี่ย
อ่า นี่นะครับ อู้สูงใหญ่นะครับ น่าจะ
ตอนนี้เมตรห้าสิบมาแผงเหล็กเนี่ยมันก็กว่า
ร้อยห้าสิบกว่าแน่นอนนะครับ
เนี่ยมันก็จะ ก็แล้วแต่คนจะตินะมันปานวัวมันก็
ครับ อ่าแล้วคน แล้วแต่คนชอบนะครับ ชอบก็เอานะครับพี่น้อง เล่นลึงแล้วนะครับ
ตอนมาผมก็ยังแปลกใจเอ๊ะงวมจะทับได้ยังไงว่ามันไม่ธรรมดางวมต้องเล่นลึงให้เราเห็นเนาะ
ครับ
เช้าเช้ามาอะไรเงี้ยไม่ใช่
หนาปึกลำแล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อก่อนยัง ไม่ออกขนาดนี้นะครับ
ตอนมามันดูมันหลวมหลวมนะหัวมัน
ครับ
พอสองปีเดี๋ยวพอสามปีไปก็ไขแบน
เริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ฝั่งนู้นมีไหมครับอาจารย์
ครับ มันก็มีลูกไอ้
ตัวคลอดใหม่
โปรเจนี่ซับเช็คตัวนึงครับ
นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับ
เออ
อ่ะมาดูอีกตัวที่คลอดได้สิบแปดวัน
สิบวันนี้วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมก็สิบแปดวันเพราะมันเกิดวันที่สามสิบ
ครับ สามสิบที่แล้วนะครับ
ครับลูกโปรเจนี่ซับเช็คครับ แต่ผมว่า
ลูกโพ
ตัวนี้มันดูมันจะเหนือกว่าไอ้ตัวก่อน
ชินี่ นะครับ
ไอ้ตัวก่อนผมว่ามันดูมันน่าจะ นั่น
ตัวนี้แม่เขากระดูกแข้งขาดีนะครับ แม่เขาเป็นลูกตัวไหนนะครับอาจารย์
ลูกไอ้จูด
ลูกจูดนะครับ
น้ำเชื้อแยกเพศนะครับผมเอามา
จูดแยกเพศนะครับ
รู้สึกผมก็เอาไว้ตัวหนึ่งผมขายไปตัวมาห้าหลอดก็ได้ไปสองตัวขายไป
นี่นะครับ ให้ดูลูกชายนะครับ โบ๊ทเข้มนะครับ
ครับครับ
แข้งขาดำปลายลึงดำไข่ดำนะครับ
ไข่ดำผมว่ามันมันมันต้องคลายไปเป็นโบ๊ทนะสันหลังมันมันเป็นเส้นดำเลยนะ
ครับ ก็ดูว่าจะคายจากแดงไหม
เพราะว่า
แต่ว่าโบ๊ทเข้มแน่นอน
มันวัวเทาดำเนี่ยหลังมันดำ
ครับ อาจารย์เปิดเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเหมือนกันครับ
เจ็ดหมื่นนะครับเปิด จองเลยนะครับใครสนใจเข้ามาดู จับจองได้นะครับ ตัวนี้ยาวกระดูกข้อขาอย่างใหญ่เลยนะครับ แม่เขาก็ถือว่าใหญ่นะครับ
มันออกมันดีเลยตัวเนี้ยผมว่า
ครับ
มันติดพ่อมันโคจินี่หนอกมันจักเลยนะ ส่วนสองตัวนั่นก็เป็นลูกของไอ้วีโก้ คงคงเดือนนี้ครับกันยามก่อนสิ้นเดือนนี้แหละ
อ๋อมีอีกแม่หนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับท้องวีโก้ใกล้คลอดนะครับ
ครับนี่นี่สองแม่แล้วก็ ไปตุลานะมันจะมีวินเชสเตอร์แมกนัมอีกอีกแม่หนึ่งมันจะมีอีกสองแม่
ครับ
ตุลานะอีกสองแม่เดี๋ยวผมก็จะไปเอาเข้าแล้วแหละเนี่ย ก็จะมีวินเชสเตอร์ได้อีกตัวนึง
ครับ
มันก็จะคะไปอย่างไรครับมันจะมีได้น้ำเชื้อนอกมั่งอะไรมั่งแต่ตัวไหนน้ำเชื้อนอกเราจะจำแม่น
ครับ
มันลุ้นเราก็อยากเห็นว่ามันจะเป็นรูปไหนผลงานเป็นยังไง
นี่นะครับ ใครสนใจติดต่อนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับเบอร์โทรอาจารย์นะครับ ที่อยู่นะครับก็อยู่ที่ ตำบลดงมะลุมนะครับอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ ชอบชอบนะครับดูแม่นี่โอ้โหอย่างสวยเลยนะครับตัวนี้ ลูกก็ต้องรออีกสัก สองสามเดือนกล้ามเนื้อน่าจะชัดขึ้นนะครับ
ครับครับครับ มันแต่ตอนนี้มันก็กินอาหารกินหญ้ากับแม่แล้วมันก็สักสองสามเดือนนะครับวัวมันจะดูสวยสวยหน่อยลูก
นี่นะครับ
นี่ผมว่าชอบดีนะ แต่ดูแต่หลังมันนะผมว่า
หลังดำสันหลังเส้นดำเลยนะครับ
โตไปหมูมันก็จะคายไปเป็นโบ๊ทนะมันก็จะไม่แดง
ถ้าเป็นโบ๊ทก็น่าจะเป็นสีเข้มจัดเลยนะครับ
ผมว่างั้นมันมันกึ่งแดงกึ่งโบ๊ทไป
ครับ
แต่มันก็ดำดีจังไข่เคยอย่างนั้น
แต่ก็มีโอกาสคายไปเป็นโบ๊ท ก็อาจจะไม่แดง ก็ได้ต้องไปลุ้นเอานะครับ อันนี้รับปากกันไม่ได้
แต่ถ้างัว ขนาดสามเดือนเนี่ยผมว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วล่ะจะเปลี่ยนก็ได้ช่วงเดือนนึงอะไรนี่อย่างเงี้ย
ครับ
ก่อนมันที่ไม่เปลี่ยน
ไปนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในแปลงนะครับ
เดี๋ยวผมเอามอไซค์ไปเลยเนาะไปลำบากมันก็ได้กลับเลยลองมอไซค์ไป
ได้ได้ครับ ครับผม